บรรยากาศยามมื้อเช้าอะค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้พร้อมแล้วแล้ววิธีการเบิ่งง่าเนี่ยเขาเบิ่งกันแบบใดว่าง่าพอเกี่ยวแล้วเม็ดที่สามค่ะหนึ่งสองสามเม็ดนี้เนาะเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลออกดำๆเลยค่ะคือพร้อมเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง อายุกะประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบมื้อพร้อมเก็บเกี่ยวแต่ของสาวยุนี่จะอยู่แปดสิบห้ามื้อค่ะพี่น้องกะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็น้ำแล้วก็ดินน้ำเนาะค่ะพี่น้องวิธีการเกี่ยวง่า มาเบิ่งกันว่าครอบครัวสาวยุเกี่ยวง่ากันแบบใด ทุกคนพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้ว
แล้ ว วิธีการตากง่าของสาวอยู่นะเขาตากกันแบบใด เป็นยังไง <laughs> ให้น้ำให้น้ำแน่ให้น้ำแน่ให้น้ำแน่ นวดนวดให้น้ำให้น้ำ <laughs> ให้น้ำ <laughs> นี่ก็คือเป็นบรรยากาศ ในป่าง่าของสาวอยู่ค่ะ <laughs> เล่นไปน้ำเกียวไปน้ำละค่ะมวนมวนกันเนาะค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าอะค่ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศมันก็จะบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะขมุกขมัวหมอกค่ะในมื้อเช้า ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะพี่น้อง ที่สาวอยู่พาพี่น้องมาเบิ่งง่าว่าง่าสาวอยู่พร้อมจะใกล้จะพร้อมเกี่ยวแล้วมื้อนี้ก็ได้พร้อมแล้วแล้ววิธีการเบิ่งง่าเนี่ยเขาเบิ่งกันแบบใดว่าง่าพอเกี่ยวแล้วเดี๋ยวสาวอยู่จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนี่เอา ต้นนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็นับจากเม็ดแรก จากบนสุดค่ะพี่น้องลงมาเม็ดที่สองเม็ดเม็ดที่สามค่ะหนึ่งสองสามเม็ดนี้เนาะ แต่สาวอยู่แกะให้เบิ่ง แกะเบิ่งจากข้างในเขา ก็จะ เป็นสีแบบนี้งาดำๆนี่ค่ะพร้อมเกี่ยวแล้ว เขาจะออกเป็นสีน้ำตาลออกดำๆเลยค่ะคือพร้อมเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง วิธีการเบิ่งง่านะคะ นับจากเม็ดแรกลงมาเม็ดที่สามค่ะ ง่าที่สาวอยู่ปลูกเป็นพันงาดำอุบลราชธานีสามอายุกะประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบมื้อพร้อมเก็บเกี่ยวแต่ของสาวอยู่นี่จะอยู่แปดสิบห้ามื้อค่ะพี่น้องกะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็น้ำแล้วก็ดินน้ำเนาะค่ะพี่น้องว่าเฮาเนี่ยจะพร้อมเกี่ยวในมื้อที่เท่าใดจังซี่นะคะพี่น้องว่ามื้อที่แปดสิบมื้อที่แปดสิบห้าหรือว่ามื้อที่เก้าสิบจังซี่นะคะแต่ของสาวอยู่เนี่ยก็จะอยู่ แปดสิบห้ามื้อพร้อมเกี่ยวแล้วเดี๋ยว วิธีการเกี่ยวง่า มาเบิ่งกันว่าครอบครัวสาวอยู่เกี่ยวง่ากันแบบใดค่ะพี่น้องด้านหลังพ่อกับแม่ก็กำลังเกี่ยวถาอยู่ค่ะเพราะว่าสวยมากเดี๋ยวแดดฮ้อนเกี่ยวบ่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวสาวอยู่ก็จะไปแปลงร่างเปลี่ยนชุดมาเกี่ยวคือกันค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะเดี๋ยวสาวอยู่เปลี่ยนชุดกันไป พี่น้องสาวอยู่เปลี่ยนสูตรมาแล้ว สาวอยู่พร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้ว
แล้ ว มือนี้ง่าคือสีงามเนาะ
ถ้าแนมความสุขในแบบคนอื่นเขา เราก็จะทุกข์ใจขึ้นมาทันที แต่ถ้าแนมความสุขในแบบที่เรามี เราก็สิรู้สึกดีขึ้นหลายหลาย พี่น้อง สาวยุว่าเราก็บ่ต้องกดดันตัวเจ้าของดอก กดดันไปมันก็บ่ได้ตามคือที่เราคิดไปซะทุกอย่างแล้วก็ทุกเรื่องเนาะ ชีวิตของคนเรามันก็บ่ได้ง่ายขนาดนั้นพี่น้องว่าบ่ เราก็บ่ต้องที่จะมีคือคนอื่นเขาทุกอย่างก็ได้ เพราะต้นทุนของคนเรามันก็บ่ได้เท่ากันเนาะ ให้เราม่วนกับสิ่งที่เรามี ใช้ชีวิตให้มีความสุขของสิ่งที่เรามีอยู่แค่นี้เราก็น่าจะพอแล้ว นี่ล่ะค่ะความสุขของคนเรามันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ สาวยุก็เต้นไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ความสุขของครอบครัวพวกเรา ม่วนกันไปนำมันก็จั่งบ่เมื่อยเนาะ หาสีสันให้ครอบครัวค่ะพี่น้อง
มันแนวไหนไว้พากันเป็นบ้าเกี่ยวมากบ่แล้วง่ายเลย
เออพอละพอละ มันหลายคลิปนี่
บ่สู่พอ เบิ่งแน่พอไว้แห้งวิธีการเกี่ยวกับเกี่ยวคือเกี่ยวเขานี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง เอาโอ้ยแข่งบ่ได้ดอกเด้อเสาอยู่แข่งบ่ได้ปรมาจารย์เซียนคัก
เกี่ยวมันแท้
นี่ล่ะค่ะวิธีการเกี่ยว นี่ผู้ใดสิมาแข่งก็พ่อใหญ่แอลออนเอ้า อ้าวอ้าว
กล่องแน่ช่วยกล่องแน่
ระวังเกี่ยวแน่
โอ้ย
นักง่าบ่พอนักง่าบ่นักง่าโอ้ในง่านักแห้ง เอาบัดเจ้าคืออุ้ยระบาด โอ้ย มาละมาจานค่ะ มาเกี่ยวมาด้านเรา นี่แหละค่ะเกี่ยวเขากับเกี่ยวคือเกี่ยวเข่าแล้วก็ว่างไว้คือ เข่านี่แหละค่ะแล้วเขาก็จัง สิมานำมัดเอาค่ะเขาก็ใส่ตอกใส่เสือก ใส่อยู่ใส่เสือกฟางค่ะมานำมัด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 แล้วก็จะขนขึ้นรถ เอาไปตากค่ะ นี่ค่ะวิธีการขนของสาวอยู่ รถเบนซ์คันนี้ล่ะค่ะ <laughs> สาวอยู่ก็จะขนใส่รถสูบมัดมัดมัดเป็นมัดแบบนี้ค่ะ คือเขามัดโคนเขานี่ค่ะเกี่ยวแบบสมัยก่อนเนาะค่ะ มัดแล้วก็เอาขึ้นรถสุกแล้วก็จะเข็นไปตาก เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อค่ะว่าวิธีการตากง่าของสาวอยู่น่ะเขาตากกันแบบใดตากคือตากเขาบอหรือตากแบบใดเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามเด้อค่ะ เป็นยังไง <laughs>
โอ้
อ่ะให้น้ำให้น้ำแน่ให้น้ำแน่ให้น้ำแน่ นวดนวดให้น้ำให้น้ำ <laughs> ให้น้ำอ้า เอากล้องเครียดละมัน อ้า
เรื่องตัวมันยากไง
อ้า อ้า
เขาเกี่ยวเข้าเดียว
อ้า
ผลสุดท้ายมันรอบคนไงมัน
อ้า หลอกคอเกี่ยวอ่ะ ค่ะพี่น้องนี่ก็คือเป็นบรรยากาศ ในป่างาของสาวอยู่ค่ะ <laughs> เล่นไปน้ำเกียวไปน้ำละค่ะมวนๆกันเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นยามแลงแล้วค่ะถ้าสาวอยู่จะทายยังกังเว้นสู่พี่น้องเบิ่งมันก็ฮ้อนเนาะค่ะมันก็บ่พร้อมหลายๆอย่างอุปกรณ์ของพวกเฮามันก็ถูกแดดเนาะค่ะมันก็ฮ้อน ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีมาถ่ายตอนยามแลงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้สิตกดินเฮาก็มาเฮ็ดยามแลงเฮ็ดเวียกยามมื้อเช้าก็ยามมื้อแลงเอาค่ะพี่น้องมันจังเฮ็ดได้เนาะคันยามเที่ยงมามันก็ร้อนเฮาก็เข้าห่มค่ะ <laughs> สำหรับทุกคน ที่ถ้าอุดหนุน งาสาวอยู่ค่ะก็ใกล้แล้วเด้อค่ะพี่น้องผู้บางคนเพิ่นก็ทักเข้ามา แชทเข้ามาว่าอยากได้งาอินทรีย์สาวอยู่ก็ใกล้แล้วค่ะพี่น้องผู้ใด ที่อยากซื้ออยากจองก็ ทักแชทมาได้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะงาอินทรีย์สาวอยู่ ก็สาวอยู่ก็ขอฝากเด้อค่ะพี่น้องฝากครอบครัวน้อยๆของสาวอยู่มาเบิ่งกันว่าการเฮ็ดเกษตรของสาวอยู่เนี่ย ครอบครัวสาวอยู่เฮ็ดกันแบบใดอยู่กันแบบใดสาวอยู่ก็ฝากพี่น้องอุดหนุนด้วยการเบิ่งคลิปสาวอยู่เด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากได้งาอินทรีย์ของสาวอยู่ก็ก็ทักแชทมาได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วพร้อมส่งแล้วหรือว่าจังใดเดี๋ยวสาวอยู่แจ้งพี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยสาวอยู่สิมีอีหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกนะคะว่าสาวอยู่เฮ็ดเกษตรเนี่ย มีอีหยังเฮ็ดแหน่ในช่วงนี้หรือเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวติดตามกันด้วยค่ะว่าสาวอยู่สิลงอีหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เอาจังไดน้อบานนี่ทางนั้นบานนี่หืม ตูป่วนละเด้อบานนี่ <laughs> ผู้ซอยกางเกงเขียวๆหั่นล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ซอยอยากซอยพ่อแม่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเบิดซุอย่างค่ะพี่น้อง ดูคักหลาย ก็ใครกว่าเพิ่นไปเล่น โทรศัพท์อยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ใครอยู่พ่อกับแม่เฮ็ดหยังตายายเฮ็ดหยังเพิ่นก็อยากซอยอยากเฮ็ดนำค่ะพี่น้อง พู้น ยืนแอกพู้นโอ้ยหล่อคัก
บางเทื่อชีวิตของคนเราก็อย่าไปคิดอิหยังหลาย อิหยังที่มันบ่มีความสุข เราก็อย่าไปเฮ็ด อยู่หม้องที่มันสบายใจเราก็อยู่ ไผดีกับเรา เราก็ดีกับเขา ไผบ่ดีกับเราก็ต่างคนต่างใช้ชีวิต ถ้าบ่มักไผแล้วก็ให้ถอยห่างแค่นั้นเอง
ใช่ พี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงตอนค่ำใกล้สิมืดแล้วนะคะ <laughs> ภาพมันก็อาจจะบ่ได้ชัดเจนนะคะเฮาก็เฮ็ดเวียกกันยามมื้อแลงนี่ล่ะค่ะเป็นบรรยากาศ ใกล้สิมืดแล้ว อยู่กลางทุ่งนา
ถ้าแนมความสุขในแบบคนอื่นเขา เราก็สิทุกข์ใจขึ้นมาทันที แต่ถ้าแนมความสุขแบบที่เรามี เราก็สิรู้สึกดีขึ้นหลายหลาย